สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันเช่นเคยใน Blue Society นะคะ วันนี้จอยพาคุณผู้ชมนะคะ มาใจกลางเอกมัยกันเลยค่ะ ที่โครงการพาร์คเลนนั่นเอง แล้วก็วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชิมข้าวห่อไข่ที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยนะคะ จะอร่อยขนาดไหนตามเข้าไปข้างบนเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็อยู่กับเชฟของร้าน Omurice เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนเชฟแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
ค่ะชื่ออลิสลาสุภาวีค่ะชื่อเล่นชื่อนุ่นค่ะ
สไตล์ของที่ร้านนี้ล่ะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าออกจะแนวญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ Omurice นะคะทำไมถึง
ใช่ค่ะ ใช่
เน้นเป็นทางแบบ Omurice ซะส่วนใหญ่คะเชฟ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นข้าวห่อไข่ใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นแบบเปิดเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยค่ะใช่ค่ะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยก็คือจะเป็นข้าวห่อไข่
อืม อ๋อค่ะ
แบบว่าที่มาจากญี่ปุ่นนะคะ
เดี๋ยวให้เชฟแนะนำนิดนึงก็แล้วกันนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ค่ะอันนี้จะเป็นข้าวห่อไข่เป็นโดเรกะหรี่อะค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นเหมือนซอสกะหรี่
ใช่ ใช่ค่ะเป็นซอสแกงกะหรี่ค่ะ
ซอสแกงกะหรี่ใช่ไหมคะอืม
อันนี้เป็นโคโลเกะค่ะราดซอสมะเขือเทศ
อืม ก็เป็นข้าวห่อไข่แต่ว่าโคโรเกะก็คือเป็น
ค่ะมี เป็นครีมกุ้งอยู่ข้างในค่ะเป็นครีมกุ้ง
อ๋อแล้วก็เป็นซอสมะเขือเทศ
ใช่ค่ะราดซอสมะเขือเทศ
นะคะแล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นหมูทอดราดซอส demi-glace ค่ะ
เอาล่ะ เดี๋ยวจะลองตักให้คุณผู้ชมดูอาจจะงงว่า เอ๊ะข้าวห่อไข่มันเป็นยังไงข้างในนะคะ <laughs> เลยเริ่มจากนี้ก่อน อันนี้นะคะจะเริ่มจากข้าวห่อไข่แกงกะหรี่ก่อนนะคะ อืม อืม ตัวซอสไม่เข้มมากแล้วก็ทานกับข้าวผัดเนยข้างในอร่อยพอดีเลย
ค่ะข้าวผัดเนยใช่ค่ะ
มาต่อกันที่เมนูต่อไปกันเลยนะคะ เป็นซอส
อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศค่ะเป็นกุ้ง
มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราดูข้างในกันแมวนี่ โอ้โห อืม ลื่นมากเลยค่ะ ลื่นคอมาก ต่อไปอันนี้ค่ะ ที่ไม่ใช่เป็นข้าวห่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะเชฟคะ
อันนี้เป็นไข่เป็นลาวาค่ะจะเป็นไข่วางอยู่บนข้าวอะ
ลาวา อืม จะออกแบบ
เข้มข้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะแล้ว
ใช่
แต่ละเมนูมีความยากง่ายไงอะคะเชฟคะ
ก็ถ้าเป็นจานนี้ก็คือจะยากแน่นอนเพราะว่าตัวซอสมันใช้เวลาเคี่ยวแบบนานมากค่ะวิธีทำมันจะหลายขั้นตอนมากค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ที่เหลือก็ลองมาก็จะเป็นแกงกะหรี่
อ๋อก็คือต้องใช้ส่วนใหญ่ก็คือจะยากตรงที่ตัวซอสใช่ไหมคะ
เคี่ยวใช่ใช่ค่ะจะเป็นตัวซอสที่เหลือก็จะทั่วๆไปอย่างไข่ก็คือจะทำสดห่ออยู่แล้วค่ะอย่างของทอดก็จะลงออกอยู่แล้วส่วนใหญ่จะยากที่ซอสอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม นอกจากเราจะมี เมนูของคาวพวกข้าวห่อไข่ที่เป็นเมนูหลักของที่ร้าน
ค่ะ
Omurice เนี่ยนะคะก็จะมีพวกเครื่องดื่มด้วยเมื่อกี้แอบชิมไปเรียบร้อย
โอหมูลาเต้ค่ะ
เอาหมูลาเต้นะคะเป็นกาแฟร้อนนะคะแต่เป็นลาเต้แต่เขาบอกว่าหอมมากแล้วก็ยังมีชาเขียว
ใช่ค่ะ ชาเขียวด้วยค่ะ
เย็นนะคะชาเขียวนมเย็นนะคะแล้วยังมีขนมหวานพวกชีสเค้กพวก
ใช่ค่ะมีขนมเยอะค่ะมีโรลเค้กโรลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหพุดโอเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะให้เชฟเชิญชวนคุณผู้ชมมาทานข้าวห่อไข่อร่อยๆแบบนี้ที่ถือว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลย
ก็ร้านจะเปิดทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ
อืม
อยู่ที่โครงการปาร์คเลนค่ะ ถนนสุขุมวิท
อืม
61 หรือ 63 ก็ได้ค่ะเข้าได้
ค่ะ
2 ทาง จะอยู่ติดกับปั๊มเอสโซนะคะ
ค่ะยังไงก็อยากให้คุณผู้ชมได้มาชิมกันนะคะรับรองว่าอร่อยถูกปากแน่นอนเลยยังไงวันนี้เราต้องขอบคุณเชฟมากๆเลยนะคะ อิ่มอร่อยไปเรียบร้อยกับ Omurice ในวันนี้นะคะสัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปชิมที่ไหนติดตามให้ดีใน Blue Society ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจาก A Dress แล้วก็ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ